กูก็ลากอันนี้กูหนักกูแหม
หนัก
เออ
อุ๊ยหนักแฮงปานนั้นบ่
กูก็ว่ามันหนักแฮงที่กูงวกหาผู้นั้นผู้นี้มึงสิไปไสเดี๋ยวนี้ฮะ
โอ้ยข้อยว่าสิไปหาเห็ด
อุ๊ย
นี่ข้อยสิไปเคลียร์เห็ดแหม
มึง มึงมึงมึงหามไปซอยกูแหน่บ่ได้บ่
เอ้าให้ข้อยไปส่งเจ้าพุ่นน่ะ
เออ
โอ้ยมันสิมีปัญหาหยังละยาย
สร้างให้เอาแท้น้อ กูจะมาหนักเอาแท้อันนี้กูสิลากไปจั่งใดเจ้าสิฮอดไร่ฮอดนาอยู่บ่นี่แหม โอ้ยจะแม่นบ่มีคนมานำหมู่นี่แน่บ่จักคนนี่แหมมาหามเอาไปซอยมาลากไปซอยกูนี่เป็นหยังล่ะโอ้ยจะมาหนักแฮงแท้ โอ้ยมันอีหยังล่ะอยู่ในนี่ฮะ ฮะ มันเป็นหยังล่ะอยู่ในอันกระสอบนี่ มันคือสิสร้างลากก็บ่ไป โอ้ย กูมาอุกมาอังเห็นว่ามันแม่นหยังเนาะบัดเนาะ
อุ้ย เฮ็ดอีหยังละยาย
อุ้ย กูก็ลากอันนี้กูหนักกูแหม
หนัก
เออ
อุ้ย หนักแฮงปานนั้นบ่
กูก็ว่ามันหนักแฮงที่กูงวกหาผู้นั้นผู้นี้มึงสิไปไสเดี๋ยวนี้ฮะ
โอ้ยข้อยว่าสิไปหาเห็ด
อุ๊ย
นี่ข้อยสิไปเคลียร์เห็ดแหม
มึง มึงมึงมึงหามไปซอยกูแหน่บ่ได้บ่
เอ้าให้ข้อยไปส่งเจ้าพุ่นน่ะ
เออ
โอ้ยมันสิมีปัญหาหยังละยายเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยกูเรา
เบิ่งมันก็สิอันนี้
กูก็ชั่วคักแท้ฮะ
ก็นั่นที่ไผสิฮู้นำเจ้า
จะมาสร้างชั่วแท้
มามาเจ้าหันไปทางหน้าเจ้าไปทางหน้า
โอ้ ย
เจ้าไปทางหน้าเออหามสิละ
ฮะ
หามจังซี่ เอ้าถือไว้ เออนั่นละไปบัดนี้
ฮะ โอ้ยนางมึงเป็นจั่งใดนางทั้งมึง
โอ้ยเบาสบายแฮงเลย
แม่นมึงแม่นมึงบ่เฮ็ดเกิงให้กูแน่บ่
โอ้ก็เกินปานนี้ล่ะแต่เฮาก็บ่ได้สูงเลื่อนกันปานใดดอกนั่นพอดีพอดี
อุ้ยอันของนั่นแหม
หึ
ของนั่นแหมมึงบ่ได้เอาไว้เกิงเกิงแน่บ่กูก็หนักบ่เซาแหมมึงหนักอยู่บ่
บ่หนักแล้วคันได้หามแล้วมันก็สบายติล่ะ
โอ้ยเนาะกูคือคือหนักหาอันคือซ้ำกูแก่ซ้ำเก่านั่นแหม
เอ้าสิหนักอยู่ไสล่ะข้อยคือเบาสะเบิ่งเบิ่งอยู่แท
โอ้ ย โอ้ยอันนี้จะแค่แนวไหนไหนเดียวนี่
้ เฮ็ดอีหยังก็เดี๋ยวนี้
กูคือหนักหนักอยู่นั่นแหม
หนักจั่งใดก็เดี๋ยวนี้
โอ้ยมึงหามันแทนเชงสิเบ้ามันบ่แม่นมีแต่กูบ่นี่เหอเฮ็ดนี่แหม
โอ้ คือเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
มึงว่ามึงเอาใส่นี่จังไดล่ะกูหิวจนมือดำมือแดงกูหนักหมดแล้ว
ข้อยก็ว่าให้เจ้าเอาไปใส่หั่นมาสอดใส่นี้เจ้าคือบ่มาใส่ซั่นน่ะ
อุ้ยก็จะแม่นมึงกูว่าแล้วกูว่าแล้วติล่ะ
สะพ่อเด้อข้อยคือเบาแท้ข้อยว่า
อุ้ย เบิดศาสตร์แต่กูนี่ละเนาะมึงนี่เนาะ
ข้อยก็เนี่ย ข้อยก็ยังว่ายายอันนี้จะได้จังซ้ำออยอะแท้ของเบาๆจังซี่ก็สิให้หาม
โอ้ยมือกูจนว่าตั้งแต่ซ้ำนั่นกูก็ยังลากมาไปแห้งเลยให้กูหิวพร้อมทั้งแบกไม้ไผ่
ข้อยก็ว่าให้เจ้าหิ้วนะเอาใส่ทางหน้ามานี่มาเกิงกลางข้อยก็ลืมเบิ่งข้อยคาแต่แนมทิวทัศน์อยู่พุ่น
อุ้ย
นี่เขาเฮ็ดจั่งซี้ตัวยาย นี่เขาว่าให้เจ้าเฮ็ดจั่งซี้ข้อยอยู่ทางหลังข้อยเฮ็ดมาบ่ได้ไม้มันยาวกว่านี่
โอ้ ย
นี่หางขึ้นเบิ่งบัดนี้มันได้บ่ นี่ล่ะเออเอาคืนมานี่บ้าบ่บัดนี้เจ้าว่า
อุ้ยเดี๋ยวมันกูอิ่มมึงหลายให้กูหิว
อ้า นั่นล่ะ ได้โอกาสกูละ